ปลาดูครับ สวัสดีครับผม ชุดกลางเดือนก็ลงสีไว้ที่เรียบร้อยนะครับ วางล่อสีแห้ง ขึ้นไปนั่งตากแดดเล่นแล้วก็ใหม่จักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ชุดนี้น่าจะได้ออกวันที่สิบหกนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับใกล้จะแห้งใกล้จะได้ประกอบแล้ว แต่ว่าสองตัวนี้เพิ่ง เพิ่งมาเฮ็ดครับสองตัวนี้มาทีหลัง ไปนั่งเล่นทั้งกองใหม่นะครับเพื่อได้คลิปมาฝากพี่น้อง ติดตามรุ่นน้ำกันครับหมานหรือบ่หมาน ขึ้นแปดต้นนะครับ บ่เห็นว่าสิมีวี่แววของปลานิลเลย บัดเขาขึ้นมาเขาขันว่าเขาเห็น ขึ้นจนเมื่อย เห็นแต่ปลาสลิดเท่านั้นแหละ บ่มีดอกปลานิล เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะทวนครับ จักชั่วโมงยังกลับไปประกอบปืน นาสิแห้งแล้วละสี ที่เห็นจะรอจะแลอย่างนี้แต่ว่าสลิดทั้งนั้นลอยอยู่ ปลานิลตัวละสองโลมันอยู่ใส่ มันก็สิบ่ขาวอกโลกอยู่บ่ถ้ามันขึ้นมา ไปครับ เลาะทวนมึงจะเข้า ยังเข้าบ้าน พอยังวะ กระโดดบ่มาบ่ ฮะ เห็นบ่ ขึ้นดูบ่ว่าสบาย มันตื่นหมดแล้วน้ำมันเข้ามาไกลแล้ว กัดปลาตะเพียนไปหนึ่งแต้มครับ ไปยัง ตะเพียนบ่ กล้องร้อยแบตหมดบ่ได้ช็อตยิง โอ้เสียดาย บ่ได้ช็อตยิงปลาตะเพียนครับ โตเป็นโล ปลาก็มักสิมาให้ยิงย่ำแบตหมด ไป ห้าทุ่ม ไปดูครับ อุ้ย แห้งก็มากกระบอกเดียวขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวละ พันเลย แน่นจริงๆ โอ้ตัวใหญ่ใครเนี่ย โอ้ป่าวังโลกวัวได้ยิน ติดแน่นจริงๆเลย ฝนเยมากแล้วครับแหลมาแล้วมาย่ำหนีเลย ว่าอยู่คือเอาแห้งเลย สิได้เข้าบ้านนะครับเดี๋ยวสิดึงเอาตัวนี้เลย มันก่อนว่าสิดึงขึ้นบ่ ประโดหน่อยตัวนี้ มาอยู่ครับหลุดแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ติดขึ้นมาแล้วโด ฟึบฟึบ หลุดตัวเองบ่ได้ลง โลกลัวอยู่ครับ ยิ่งเขา สอดตายฮะ เดี๋ยวสิลงไปบึงครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วบนหน่อยเลย ลูก ลูกกูกลัวไปเลย ตัวป่าบ่อ้วนมาได้วะ ป่าเน่าตัวเน่าตัวบ่อ้วนมาได้ครับ ป่าหันหน้าเขาแล้วครับ ยิ่งต้นข้อทะลุห่างหางเพียบ เดี๋ยวเก็บป่าให้เข้าครับ ครับนี่คือผลงานมือนี้ครับ เลาะไปหลายไม้ครับ ปลาตะเพียนนี่ได้อยึดท้วนครับ เดี๋ยวเมื่อบ้านที่สั่งให้เบิ่งสิพ่อโลวะ ตัวนี้บ่ได้ช็อตยิ่งนะครับแบตลอยหมด ตัวนี้น่าจะได้เยอะครับ เบิ่งจากกุ้งใหม่ว่ามันสิน้อยๆเด้อนี่เบิ่งไปว่าไงสูสีสองโลเนี่ยครับ มันเงา เดี๋ยวเมื่อวานที่สั่งให้เบิ่งครับผม ไปเข้าบ้านครับ ฟ้าแหลมาแล้วครับ ห้องฮึดๆมาแล้วสิตกหรือบ่ตก ตกแห้งรุ่นป่านอกครับ <laughs> ชื่อปีไก่บ่สินอกบ่ป่าบุง หนึ่งแปดสามห้าครับ กิโลแปด ดิจิตอลแล้วเบิ่งอันหน้าล็อก <laughs> อันหน้าล็อกสองเลย อันหน้าล็อกสอง สองโลเอ็ดครับ กันได้สีเที่ยงทับบูกัน แต่ว่าตัวนี้แข็ง เพี้ยน หอม แปดขีด ก็พอพันกับตัวนี้ มันลื่น ดิจิตอลมัน ตัดทีเท่าไหร่ โอ้ ขาดข้ามขาด หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า โลเอ็ดกับโลแปดครับ อันนี้ก็สมราคามันแหละครับบ่คือหรอกครับตัวนี้ หกสิบกว่าบาท ของเล่นเล็กหน่อยครับ นี่ครับผลงานมือนี้ครับ สองชั่วโมงกว่าๆ แต่เพี้ยนโลเอ็ด ชโดโลแปด สองตัวนี้ร่วมกันก็ สามโลพอดีครับ ปลายมันก็สิร่วมกันก็จะเป็นขีดกว่าพอดี เบิ่งครับ ลมกำลังมา ฟ้ากำลังห้อง ตกแห้งๆเลยเด้อ สีก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะอยากตกก็ตกรถ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ